ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาที่ บ้านพ่อแม่น้องพิมพ์นะครับผมเพื่อมายกศาลนะครับช่วยพ่อแม่น้องพิมพ์นะครับ วันนี้เราก็โชคดีครับมาเจออ้ายสิทธิ์คนนอนนาวันนี้มาช่วยงานด้วยนะครับผมเอาใครที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับตัวเลขแนวทางของพี่สิทธิ์งวดที่แล้วก็คือถือว่าเข้านะครับผมแต่ทางแอดมินสะเพาเองครับไม่ได้ลง สรุปเนาะแต่ว่าในคลิปมีอยู่นะครับ ก็คือศีลพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับผมสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับ ลงอยู่นะครับลงอยู่ในคลิปนะครับผม เอฟ ซี บางท่านอาจไม่เห็นก็ลองไป ชมดูได้นะครับอยู่คลิปที่ลงแรกๆเลยนะครับผม เอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของอ้ายสิทธิ์ผัวผีแม่ไม้นะครับผม ต่องวดเลยนะครับว่าฝันดีครับนะครับมารับชมรับฟังกันครับผม
เห็นพระตีบ่ถือกเนาะมื้อนั้นเนาะ
เว้าสู่ฟัง เออ
ของงวดงวดก่อนฝันเห็นพระ
แต่ว่าอั่นทางช่องก็เลยลงอยู่ดอกค่ะศีลพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
อืม
อืม
คันฝันเห็นพระก็มีแต่ศีลพระเท่านั้นแล้วก็เลยพากันเว้ากันก็เลยเลยลงให้อยู่ค่ะอ้ายสิทธิ์
อืม
แต่ว่าอั่นลืมประกาศให้เมื่อวานขออภัยได้หลายๆเด้อค่ะ
แมนครับศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ลงอยู่ครับลงอยู่ ก็ขอโทษขออภัยไอ้สิทธิ์เนาะ
เมื่อวานลงอยู่ค่ะ
โอ้พระสามองค์กับสามแปดว่าสัน
โทษ
เอฟ ซี ว่า
อืม
เอ้า
อ่าได้ได้ดูอยู่อืม
โอ้ได้ดูอยู่แล้วครับ
โอ้บางท่านเพิ่นก็ตี
อ่าได้ดูอยู่
เออ
ขอขอบคุณ
สามแปด
โอ้
ขอบคุณครับ
เนาะ
บางท่านก็แปลเป็นเนาะ
เอฟ ซี
โอ้
อืมตั้ง
เฮาตีบ่
แอด
ครับ
เป็น
เออแอดมินนี่ก็ลืมไปนะครับเด้อ
ก็ยังบอกว่าเป็นแปดอยู่
แอดมินปึกไหล
เอฟ ซี ปึก
มินปึก
พระเป็นแปดมื้อนั้นก็ยังได้ตีอยู่
หลายครับ เออ
เออก็ยังว่าตี
อืม
ก็ว่าคือ
บ่เป็นตีบ่
ค่ะ
อันตีสามแปด
เป็นพากันตีแหน่ก็ยังว่าอยู่
ปึก
พระ
เออ
นี่เป็นภาษา
ครับครับ
เออเออครับ
อีสานเด้อค่ะ
อืม
<laughs> ขออภัยอ้ายจิต
เอาวันนี้อ้ายสิทธิ์มาช่วยยกศาลป่ะครับ
พระแปดเก้า
มายกศาลช่วยเพิ่น
อ่าพระสามองค์กับสาม
มาเอาบุญ
อืมมาเอา
แปดสันว่า
เนาะค่ะเนาะ
บุญใหญ่เนาะ
โอ้ครับขอบคุณมากครับอืมอ่าติดตาม
อืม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 
แต่ว่าเมื่อคืนนอนนอนอยู่บ้านโอปอน
ไปเรื่อยนะครับเด้อ
อ๋อนอนนอนอยู่บ้านโอปอครับ
ครับ ครับโอ้ฝันอีกแล้ว
ฝัน ฝันว่าอัน
ต่องวดเลยตัวนี้
ฝันว่าเขาสิพาขี่รถว่าซั่นสิไปไสสิไปกรุงเทพว่าซั่นเอ้า
อืม
ไปกรุงเทพทุยพากูขี่ซาเล้งนี่บอกกันเลยว่าจั่งซี้
เออ
เออก็ขี่อันนี้ล่ะมันจังประหยัดน้ำมันว่าซั่น
อืม
ขี่ไปเขาบัดพาเลี้ยวลงน้ำซั่นรถบัดไปขวมอยู่ในน้ำว่าซั่นรถซาเล้งแหม
เออเออเออ
อืม
สิตีว่าจัง <laughs>
น้ำก็เป็นหนึ่ง
เอาก็ต้อง
น้ำก็เป็นหนึ่ง
แต่ว่าไปหลายคนได้ไป
น้ำก็เป็นหนึ่ง
อ่า
หกเจ็ดคนพุ่นล่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่ามีผู้หญิงไปนำผู้เดียวบัด
อืม
อ่า
อ๋อ
ขี่ซาเล้งกันหกเจ็ดคนพุ่นน่ะ
ไปกรุงเทพ
เออ
อืมอืมตีเป็นหยังนอบัดนี้
ทะเบียนซาเล้งตัวใดค่ะ ทะเบียนซาเล้งทะเบียนมอไซค์
เออ
ทะเบียนซาเล้งสี่ สี่ห้าเจ็ดเก้า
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 สี่ห้าเจ็ดเก้าอายุผู้ฝันบัดนี้
อืมอืม
เอออายุเท่าใดผู้ฝันผู้ผู้ไปเนาะ
อืม
อ่า
ผู้ไปนำอายุเท่าใด
อา
พี่สาวเราจักปีวะ ก่อนเราสองปีวะ
อืม
ใครเป็นผู้ขับ
สี่เจ้าสี่สี่สี่สิบเอ็ด
อืม
สี่สองสี่สิบสามปี
สี่สิบสามปี
อา
อืม
อ
อืม ไปืกับพี่สาว
ม
อืม
พี่สาวสี่สิบสาม อ้ายสิทธิ์สี่สิบเอ็ดปี
อืม
ต่องวดเลยนะนี่
อืม
อ๋อเลขพี่น้อง
บวกกันเป็น แปดสิบสี่
อืม
เผลอเผลอ เผลอเผลอ
อืม
คันแม่นตีก็สิตี ก็สิตีสี่ห้า สี่ห้าห้าสี่
โอ้อ้ายสิทธิ์
อืม
เอาแม่นๆเด้อไอ้ <laughs>
มักบ่ อ้ายสิทธิ์มักสี่ห้าติ
อืม
เนาะ
อืม
น้ำ
น้ำ น้ำมันก็สิเป็นหนึ่งอีกบ่
น้ำ น้ำสิเป็นหนึ่ง
เออ
อืม
อืม
ซาเล้งมันก็สามอยู่แล้วเนาะ
เออ
สาม
อ่า
เออ
อืม
หนึ่งสาม
หนึ่งสามแปด รึ หนึ่ง อ้อ คือ เออ หนึ่งสามเจ็ด อ้าว อ้าว คือ คือเป็นจั่งซั้น
บ่แม่นเจ็ด
คนเจ็ดคนเดะ
แม่นเจ็ด
คน คนไปจักคน หกคนเจ็ดคน
เออ
หกคนเจ็ดคน
ก็สิบ่ สี่หก ซะบ่
จั่งว่า
คันหกคนเจ็ดคนเนาะผู้หญิงผู้หนึ่งก็สิ
ลองตีเบิ่ง
ตีซอยกันเบิ่งเนาะ
ตีน้ำเป็นหนึ่ง
อืมตีช่วยกันเบิ่งอืม
ข้างล่างสิเป็นหนึ่ง
ตีบ่เป็น
ตีบ่เป็น
อา
<chuckles>
<laughs>
แต่ว่าทะเบียนซาเล้งนี่ย้ำอีกเทื่อแหน่ค่ะ
อั่น ซาเล้ง อั่น คันสี่ สี่ห้าเจ็ดเก้า
สี่ห้าเจ็ดเก้าเด้ครับเอฟ
สี่ห้าเจ็ดเก้าเอาค่ะ
ซีครับ
นี่ล่ะ
อืม
อืม
นี่ล่ะ
อืม
สี่ห้าเจ็ดเก้านะคะ
เจ็ดหกสี่ว่าซั้น เอฟ ซีเพิ่นตีมา
คันนั้นล่ะคันที่ว่ายกให้อีแม่นั่นล่ะ
อ่าสี่ห้าเจ็ดเก้า
อืม
อืม
เออ สี่ห้าเจ็ดเก้า
ก็คือไอ้สิทธิ์
คัน
เจ็ดเก้า
ฝันมา
ลงก็สิลง
เก้าเจ็ดค่ะว่าซั้น อืม
สิลงใต้ สิลงลงล่าง
เอาทะเบียนรถเลยจ้าว่าซั้น
อืม
อืม เออ แม่นอยู่ดอกมันลงน้ำเนาะ
โอ้เลขสิลง ลงน้ำเนาะ
เออ
โอ้มันลงน้ำเลข
อืม อืม
ยายว่าสิลงล่างว่าซั่น
อืม
ดีบ่ดีเลขขันน้ำมนต์สิมางวดนี้
อืม
<chuckles>
อ่า
อืม
นี่คือต่องวดของอ้ายสิทธิ์พิจารณาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ
อืม ครับ
เอฟ ซี เนาะ เฮาก็จดจดไว้ส่วนฮอดมื้อมันก็สิลืมเนาะอ้ายเนาะคือจั่งเออ
ย้านย้านลืมจดใส่กระดาษดินสอไว้เด้อครับเด้อติดป้ายหม้องเกิ่งไว้หั้นล่ะ
แม่นจดใส่กระดาษไว้
ติดไว้หน้าประตูนะครับ
สิน
เปิดออกก็สิเห็นเปิด
เป็น
แต่
เข้าก็
แนวทางเป็น
ผู้บอก
สิเห็นโลด
สื่อกลางพิจารณาก่อนเด้อค่ะ
แต่ผู้บอกห่าลางเที่ยก็ลืม
แมนอยู่ผมก็ลืม
<laughs> อ้ายสิได้ซื้อบ่นี่
มันโดน มันโดนลืม
ลืมคือกัน
วันวันนั้นก็มาถ่ายอยู่นี่แหละสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยผมจำได้
แม่น
อ๋อ เพิ่นก็มา อั่นช่วยงานอยู่นี่เนาะมื้อ
ครับ อืมได้ได้ได้เล่าให้ฟังอยู่
อืม
ครับ
จำ จำ จำได้คลับคล้ายคลับคลาหลาย ผู้แอดมินไปหลายหม้องหลายเลยลืมเด้อ เอฟ ซี ครับให้
โอ้ยขอโทษหลายๆครับขอโทษหลายๆครับ
เอฟ ซีจดไว้ เออขอโทษขออภัยหลาย ๆ อั่น อ้ายสิทธิ์คนนอนนาครับ
เข้าครับเข้าสินสองร้อยยี่สิบเจ็ด
แอดมินก็ลืม
โอ้หกเจ็ด
อ๋อ
คน ผู้หญิง สี่
ผู้หญิง
ก็เป็นสี่หนึ่ง เห็นในต้นไม้ สิบสี่ ด้วยค่ะว่าซั้น โอ้ ตรงเป๊ะเลยครับบาดนี้
โอ้ <laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นบ่ค่ะ
เออ
อืม
เอฟ ซี เห็นในต้นไม้ สิบสี่ ว่าซั้นว่า
โอ้เอฟ ซี ตี
อ๋อ
เออ
เข้ามาแล้ว
อืม นะ
เอาสรุปก็คือ
อืม
เอาทะเบียนรถไว้ก่อนเนาะค่ะผู้รัก
เอาทะเบียนรถไว้ก่อนเนาะ
เออทะเบียนรถไว้ก่อน
ย้ำทะเบียนรถอีกแน่
แต่ว่าอย่างอื่นก็ตีเอา
ปู่ย่า
ครับผม
แต่ว่าตีบ่เป็น
มาบอกเป็นตัวเลขด้วยนะคะถ้าบอกเป็นปัญหา
เอาทะเบียนรถย้ำอีกรอบครับพี่สิทธิ์
สี่ห้าเจ็ดเก้า
แล้วก็แปลไม่
สี่ห้าเจ็ดเก้า
เอาสี่ห้าเจ็ดเก้าเด้อครับเด้อ
สี่
อ่า
ครับผมเอา
ห้าเจ็ด
เอาครับ
ทีนี้อ่าผมจะขอเบอร์โทร
อืม
เผื่อ เอฟ ซี ได้โทรหาพี่
เออๆ แม่น ๆ อยู่
ครับ เอาเผื่อ เอฟ ซี ได้โทรหาเนาะ
จำเบอร์เจ้าของบ่ได้
จำบ่ได้
เอากดดูครับกดดูก่อน
เอากดเบิ่งก่อนเพิ่นจำเบอร์บ่ได้เด้อค่ะ
เออ
เอาผู้ใดโทรเข้ามา
เนี่ย
<laughs>
เอฟ ซี ตัวนี้
อยู่ต้นไม้เจ็ดเก้าว่าซั่นว่า โอ้เอฟ
โอ้ต้นไม้ก็เห็นเจ็ดเก้าที่เอฟ
ซี ก็เห็นครับเออต้นไม้ก็เห็นเจ็ดเก้าอืม
ซี พอไหวเห็นอืม
อืม
เอฟ ซี เพิ่นเห็นเด้อครับเด้อ
มื้อนี้อ้ายสิทธิ์มายกศาลเนาะค่ะ
มายกศาล
เป็น
มายก
ช่วย
มื้อสันวันดีมายกศาล
น้องพีมพ่อน้องพีม
พ่อน้องพีมเป็นกำลังแรงใจช่วยกัน
อิหยังตกใส่หัวเนาะบาด
เออ บ่แม่นเลขแล้วบ่
งามไหม <laughs>
อืม บ่อนเพิ่นเขกหัวแล้วบ่ คือปึกแท้บ่อนว่าติ
เออ
<laughs>
<laughs>
อ่ะ
อืม
บอกมาเลยค่ะ
บอกเลยครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสอง
หนึ่งห้าสอง
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
เจ็ด
เจ็ด ว่าซั่นว่าครับ โอ้ มันลงท้ายคือตัวเดียวโคโล
งวดมันมันออกตัวนี้ล่ะ
อ๋อ มันออกตัวเดียวแม่นบ่
เออ
เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอ้
อ๋อออกออกฮอดเบอร์โทรศัพท์อ้ายสิทธิ์ติ
เอาออกไปแล้วเอา
เออ
อืม
โอ้ค่ะ
อืม ออก ออกเบอร์โทรศัพท์เด้อครับเด้อ
ครับ
แต่ว่าซุมมันเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าถูกอยู่เขาเจ้าว่าซื้อเบอร์โทรศัพท์เจ้าหั้นล่ะว่าซั้น
สี่สองเจ็ด เอ
โอ
โอ้
้
อ
คือหมานแท้น้อ
อาเอาคือหมานแท้เนาะครับเนาะ อืม ๆ สำหรับ เอ่อ เลข
<laughs>
อยู่ต้น
ผู้สิได้เนาะ
เสา
ครับ
ได้อยู่เดะว่าซั้น
ร้อยเก้าต้น สาม
อืม
ได้ตัวใดเอาเบอร์โทรศัพท์เจ้าหั้นล่ะว่าซั้น
ตัวตรงๆเด้อครับเด้อเอฟซี อ่าเสาร้อยเก้าต้น
<laughs>
ฮ้วย
สามตัวตรงๆ
เออ
โอเคโอเคอ่ะ
ครับเอฟ ซี
มีโชคนำก็มีแต่
อันนี้ก็เป็นแนวทางของอ้ายสิทธิ์
ปูอยู่
อ้ายสิทธิ์บ่ได้ซื้อเลยนะ
อ่าเดี๋ยวสิแจ้งเอฟ ซีไปอีกนะครับเนาะว่า
บ่ได้ซื้อ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่สิทธิ์คนนอนนานะครับผมทางแอดมินก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับผมเป็นความสะเพร่าของแอดมินเองนะครับ คือพี่สิทธิ์ได้บอกแนวทางอยู่นะครับว่าสินพระสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนะครับผมก็ได้มันทำหลายคลิปเนาะบางทีอาจจะงงนะครับผม ตอนนี้อ่าอ้ายสิทธิ์ก็ต่องวดแล้วนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ